สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงปรากฏการณ์จันทรคราสที่จะเกิดในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เข้าสู่เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผล อย่างไรกับชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะครับก่อนอื่นที่จะไปรับฟัง ขอเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการพัฒนาช่องโหรชี้เหตุต่อไปนะครับ ด้านดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดปรากฏการณ์ในครั้งนี้นะครับ เป็นลัคนาที่ มีโอกาสนะครับที่ได้รับเงินเกี่ยวกับกิจการนะการงานที่ทำนะที่ เจ้าชะตานะครับท่านใด กระทำงานสิ่งใดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองรับผลโปรเจกต์ต่างๆนะครับ สำหรับ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดเนี่ยที่มีการสอบแข่งขันนะครับมีการสอบชิงชัยต่างๆเนี่ย หรือมีการโยกย้ายที่เราตั้งใจที่เราอยากจะไปเนี่ย ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเช่นสอบครูนะครับ ปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งข้าราชการต่างๆเนี่ยตรงนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีนะครับเพราะว่า ดาวพระพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาว ประจำตัวนะครับ ก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นราชานะครับแล้วก็ได้รับแสงของดาวอาทิตย์นะครับเล็งเข้ามาเนี่ยเกิดปรากฏการณ์ดาวตัวเองได้แสงเข้าไปอีกนะก็ถือว่า เป็นจังหวะที่โดดเด่นมาก รวมไปถึง ถ้าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีธนูสำหรับปรากฏการณ์ครั้งนี้ คือภพที่เกิดเรื่องราวเนี่ยคือภพพันธุ พันธุเนี่ยหมายถึง องค์กร บ้านนะครับที่อยู่อาศัยนะไม่ว่าจะคอนโด อ่าหรือรวมไปถึง สมาชิกนะสมาชิกไม่ว่าจะเป็นบุตรสามีภรรยา ทีนี้ราหูนะครับก็จะเข้าไปบดบังจันทร์ซึ่งจันทร์เนี่ย เป็นเจ้าภพมรณะมรณะก็หมายถึงปัญหาที่ต้องแก้ไขนะครับความเสื่อมโทรมความพังสุขภาพก็มีโอกาสได้รับเจ็บป่วยนะเจ็บป่วยไข้เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปแก้ไขเข้าไปปรับปรุงตรงนี้ ส่วนเจ้าภพของ ราหูเนี่ยก็คือภพสหัชชะนะครับเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยถ้ามีการเดินทางนะครับในช่วงของ การเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้ก็ต้อง ระมัดระวังถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่เดินทางนะครับพักผ่อนวันหนึ่ง รวมไปถึงเรื่องสุขภาพเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับพวกความร้อนในร่างกายนะครับไมเกรนการปวดศีรษะนะครับมึนศีรษะ ตรงนี้ก็ เป็นช่วงที่ต้องตั้งรับกันดีๆนิดนึงนะครับในเรื่องของความวุ่นวายแต่ว่าถามว่ามีปัญหาหนักหนักหนาไหมก็ไม่นะครับเพราะว่า เราก็ได้อิทธิพลของดาวอาทิตย์นะครับ เล็งเข้ามาได้แสงพระอาทิตย์เพราะฉะนั้น เกิดปรากฏการณ์ดาวตัวเองเพ็ญแล้วก็ ดาวตัวเองก็ได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเป็นราชาอยู่ตรงนี้อีกหกเดือนนะครับอีกหกเดือนสำหรับปรากฏการณ์ครั้งนี้ก็ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยค่อนข้างเอาอยู่นะครับ แนวทางการตั้งรับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นดาวพระพฤหัสนะครับพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวของปัญญานะครับเป็นดาวแห่งความเจริญเพราะฉะนั้น สิ่งที่ส่งเสริม กำลังธาตุดาวของเราที่ดีที่สุดเนี่ย ก็คือการปฏิบัตินะปฏิบัติในเรื่องของ การเจริญสตินะครับรู้เนื้อรู้ตัวนะครับ เพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ยาวขึ้นไปเนี่ยนะครับมันมีเรื่องที่ ที่ต้องแก้ไขเยอะมีเรื่องที่ต้องจัดสรรเยอะนะครับถ้าเรามีมีสตินะครับเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหา ต่างๆที่มากระทบได้ดีนะครับเพราะว่ามีเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานบ้านองค์กรการแข่งขันการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย โชคดีนะครับ มีชัยในทุกๆสิ่งที่ตั้งใจปรารถนานะครับ